สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่อง มื้อนี้โค้งสุดท้ายครับผม มื้อนี้วันที่ 15 แล้วครับ มื้ออื่นกับวันที่ 1 โอ้ย วันที่ 1 อีกล่ะ สิถืกเลขบ่ คือเว้าผิดเว้าถืก มื้ออื่นกับวันที่ 16 แล้วครับผม มื้ออื่นกะมาลุ้นรอรับโชคนำกันครับผม ตัวเลขที่บ่าวหน่องไปหามา บ่าวหน่องก็วางไว้ให้หมดแล้วเนาะครับเนาะ หรืออาจจะบ่ทันเบิด เพราะว่าตอนนี้บ่าวหน่องรอเลขของเจ๊กุ้งอยู่ ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิส่งมาให้ตอนใด ถ้าเพิ่นส่งมาให้มื้อแลง เดี๋ยวมื้ออื่นตอนเช้าบ่าวหน่องสิอัดแล้วก็เอาลงช่องให้ฟังอีกเทื่อนึง ว่าเพิ่นสิตามเลขใด ว่าเพิ่นได้เลขตัวใด เพราะว่างวดว่างหันเพิ่นซื้อ 904 เนาะ เลขมันก็เข้า 94 แต่บ่แน่ว่าเพิ่นสิตามตัวเก่าบ่ ถ้าเพิ่นตามตัวเก่าหรือจั่งใด หรือเพิ่นได้ตัวใหม่ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิฟ้าวเอามาลงช่องให้เบิ่งเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ เข้ามาทักทายกัน เพราะว่าหลายคนก็ถามมาว่าบ่าวหน่องซื้อตัวใด บ่าวหน่องซื้อตัวใด ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปบ่าวหน่องที่บ่าวหน่องให้ต่องวดเนาะครับเนาะ บ่าวหน่องก็เอาลงไว้ให้แล้ว เดี๋ยวบ่าวหน่องสิเอาให้เบิ่งอีกเทื่อนึง ว่าบ่าวหน่องซื้อตัวใด เล่นตัวใด เพราะว่าบางคนก็ว่าอยากซื้อนำ เบิ่งได้เด้อครับ เบิ่งได้เพื่อเป็นแนวทาง คันสิซื้อนำ ซื้อตามทุกโต ก็คงอาจจะบ่ไหว ก็เลือกเบิ่งเอาครับ มักตัวใดก็เลือกเบิ่งเอา เพราะว่าบ่าวหน่องก็บ่ได้ว่าต้องให้มาซื้อนำเบิดทุกโต เพราะว่าเงินทองมันก็หายากเนาะครับเนาะ คันสิซื้อเบิดทุกโตมันก็บ่ไหว บางโตก็อาจสิถืกโตที่เจ้าของมัก บางโตก็อาจสิถืกโตที่เจ้าของบ่มัก ก็มีทั้งมักทั้งบ่มักเนาะครับเนาะ แต่ว่าเลขสิอั้นหรือบ่อั้น อันนี้บ่าวหน่องก็บ่ฮู้นะครับ เพราะว่าเขาบ่ทันได้เอามาให้เบิ่งว่าเลขตัวใดอั้นแน่ คันเจอเลขอั้นไปก็สิว่าจั่งใดเนาะ แต่บ่าวหน่องก็ซื้อคือเก่าครับ อั้นก็ซื้อ เพราะว่าเพิ่นได้มาแล้ว เพิ่นให้มาแล้ว บ่าวหน่องก็ซื้อคือเก่านะครับเนาะ แต่ว่าสิซื้อน้อยซื้อหลายน่ะอีกเรื่องหนึ่งนะครับเนาะ จั่งใดก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ เบิ่งให้จบ ฟังให้จบ แล้วบ่าวหน่อง แล้วก็มาพบโชคไปนำกันนะครับเนาะ ดูจบแล้วทุกคนจะพบโชคครับ ศรัทธามีบารมีเกิดเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ที่โชคและดวง บ่าวหน่องก็กำหนดให้บ่ได้ว่าสิเป็นจั่งใด เพราะว่าสิถืกหรือบ่ถืก อันนี้ก็อย่าว่ากันเนาะครับเนาะ เลขมันก็มีเข้ามีบ่เข้า เข้าก็คือเข้า บ่เข้าก็คือว่าบ่เข้าครับ บอกกันตรงๆ บางคนก็ว่า บางคนสิว่า เลขบ่เข้า บัดเฮ็ดคลิปต่อไปคือว่าเลขเข้า เลขเข้า อิหยังก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็ว่ากันไปครับ เพราะว่าบ่าวหน่องกะเป็นคนแบบนี้ครับ คนตรงๆ เว้าตรงๆ เว้ากันตรงๆ มีหยังก็คุยกันตรงๆ ครับ บ่ต้องอ้อมค้อม <laughs> แต่ว่าเสียอย่างเดียวคือ เป็นคนเสียงใหญ่ เสียงแหบ แล้วก็เวลาเว้าไปมันก็อาจสิบ่ม่วนในหูคนจั่งซี้นะ จั่งใดก็ลองทนๆ ฟังไปเนาะครับเนาะ ก็คิดซะว่าให้บ่าวหน่องเป็นหมู่ในยามที่ ในยามแบบใดล่ะ ก็สิว่าในยามที่บ่มีไผ มันก็เป็นไปบ่ได้เนาะ ในยามที่เจ้าของ <laughs> อิหยังอะ เอาง่ายๆ คือในยามที่เจ้าของเหงาแล้วไป มาซ้ำว่ามานั่งฟังผีบ้าเว้า พอได้ยิ้มได้หัวไปนะครับเนาะ จั่งใดก็บ่าวหน่องก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนคือเก่าครับ งวดนี้บ่าวหน่องซื้อเลขตัวใดไว้แน่ เดี๋ยวบ่าวหน่องแปะเลขไว้ด้านข้างไว้ให้เบิ่งเนาะครับเนาะ เพราะว่าบ่เคยหวง บ่เคยกัก ซื้อก็ซื้อ บ่ซื้อก็บ่ว่าบ่ซื้อ แต่ว่าบ่าวหน่องสิซื้อตัวใดเพิ่มเติม ก็คงสิเป็นของเรื่องของมื้ออื่นเนาะครับเนาะ ว่าบ่าวหน่องสิซื้อตัวใดเพิ่มเติมบ่ คือตอนนี้บ่าวหน่องมีเลขส่ำนี้ มีเลขตัวนี้ เอาให้เบิ่งนะครับเนาะ เข้าบ่เข้ากะบ่เป็นหยังครับ ขอแต่ว่าบ่าวหน่องได้เอามานำเสนอ ถ้าบ่าวหน่องให้เลขสามโตไป ก็แตกออกสองโตนะครับ แตกออกสองโตให้เบิดนำเด้อ บ่แม่นว่าให้ไปสามโต เอาแค่คู่เดียว สามโตมันสิแตกออกได้สองโตนั่นสามคู่ แตกออกให้เบิดนะครับเด้อ มันจั่งสิบ่ได้พลาดนะครับเนาะ จั่งใดก็บ่าวหน่องก็ขออวยพรให้ทุกคนโชคดี เลขที่บ่าวหน่องให้ไว้ หรือว่าคลิปใดที่บ่าวหน่องลง ผู้ใดเข้ามาใหม่ หรือผู้ใดที่บ่ทันได้เบิ่ง ก็กลับไปย้อนเบิ่งคลิปได้เด้อครับเด้อ ตั้งแต่คลิปแรกเลย บ่าวหน่องวางตัวใดให้แน่ บ่าวหน่อง หรือว่ามักเลขของผู้ใด ก็สามารถไปเปิดเบิ่งย้อนหลังได้ครับ แล้วก็เบิ่ง แล้วก็ซื้อเอา คันมักก็ซื้อเอาเนาะครับเนาะ บ่ว่าเลขที่บ่าวหน่องขอ เลขไอ้กบนาขอ หรือว่าเลขที่สาวแหม่มขอ หรือว่าเลขที่ผู้ใดที่ให้มา บ่าวหน่องเอามาเว้าลงช่อง คันมักก็ซื้อเอา คันบ่มักก็ผ่านได้นะครับเนาะ เพราะว่าเพิ่นให้มาจั่งใดบ่าวหน่องก็มาเว้าจั่งซั้น ก็ขอบคุณครับผม ทุกกำลังใจที่มีให้บ่าวหน่อง ผู้ใดมักบ่าวหน่อง ผู้ใดอยากฟัง ผู้ใดอยากมีโชค ก็เข้ามา แต่ถ้าผู้ใดบ่มัก ก็ให้ผ่าน บ่ต้องมาว่ากันจั่งซั้นจั่งซี้เนาะครับเนาะ อันใดที่เฮาบ่มักเฮาผ่านครับผม เฮามองผ่าน เฮาเลื่อนผ่าน คันบ่มัก บ่าวหน่องบ่ได้บังคับเนาะครับเนาะ บ่าวหน่องบ่ได้บังคับให้ผู้ใดมาฟัง คนที่อยากได้โชคอีหลีก็เข้ามาฟังครับ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่โตเฮาครับ การที่บ่ลบหลู่กัน การที่ให้เกียรติกันซึ่งกันและกัน มันเป็นของแต่ละคนอยู่แล้วนะครับเนาะ บ่าวหน่องก็ให้เกียรติคนดู คนดูก็ให้เกียรติบ่าวหน่อง เฮารับโชคไปนำกัน เดี๋ยวมื้ออื่นวันที่ 1 เอ้ย วันที่ 16 อีกหนึ่งอีกละ วันที่ 16 สิงหา เฮามารับโชคไปนำกัน เดี๋ยวบ่าวหน่องสิเอาตัวเลขมาลงให้อีก ถ้ามีคนให้มา แต่ถ้าบ่มีก็บ่ได้เอามาลงให้เบิ่งเนาะครับเนาะ เพราะว่าเอามาลงให้เบิ่ง แล้วก็สิได้เอาไปซื้อเนาะครับเนาะ จั่งใดก็เลขที่ให้ไป อย่าให้มันอั้นเถาะ เพราะว่าคันอั้นแล้วมันก็ ถามว่าได้เงินบ่ มันก็ได้อยู่ครับ แต่ว่ามันก็ได้น้อยเนาะ ก็บ่อยากให้ถืกเลขอั้น เลขใดที่เขาบ่อั้น ให้ออกตัวนั้นนะครับเด้อ มันงวดที่ 16 สิงหา ก็ขอให้ทุกคนโชคดี คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา คันฝนตก ก็ให้ระวังนะครับ เดี๋ยวสิเป็นหวัด บ่าวหน่องก็ยัง จั่งใดล่ะ บ่าวหน่องก็ยัง ร่างกายก็ยังบ่เต็มร้อย แต่ว่าบ่าวหน่องก็พยายามออกไปหาตัวเลขมาให้ทุกคน เพื่อ FC ทุกคนนะครับเนาะ จั่งใดก็ขอให้ทุกคนสุขสมหวังดังปรารถนา พรุ่งนี้รับโชคไปด้วยกันครับ เปิดกระเป๋ารอรับโชคเลย คันเป็นไปได้นะครับ ตอนเช้าจุดธูป 36 ดอก ดอกไม้สามคู่ น้ำหนึ่งแก้ว เงิน 9 บาท เอาวางไว้ที่แจ้งนะครับเนาะ เพื่อเปิดโชคเปิดดวงขอขมาพระแม่ธรณี ให้เปิดโชคเปิดดวงเข้าบ้านครับผม จั่งใดก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับผม สวัสดีครับ